อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะฮะ หนึ่งเคสนะครับในช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์นะ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ที หก นะมาด้วยอาการ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นตรวจเช็ค จับ เกจวัดน้ำยานะฮะ น้ำยาแอร์ ยังเต็มระบบนะครับ ยังมีน้ำยาแอร์เต็มระบบนะฮะคันนี้ เป็น เอฟ ซี นะครับ แจ้งว่า คอมแอร์ไม่ทำงานนะฮะเรา ก็ทำการตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นนะฮะเราจะนำท่านไปตรวจสอบด้วยกันนะฮะว่าคันนี้ Ford Ranger ตัวนี้นะ มีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตรวจสอบด้วยกันครับผม อ่าตัวนี้เป็น Ford Ranger สองจุดสอง นะหก สปีดนะครับปี สองพันสิบหก นะครับ อ่าทีนี้นะเรามาดูด้านในรถกันนะครับน้ำยาแอร์มีเต็มนะครับเราดูแล้วนะ แต่ว่าคอมแอร์ไม่ยอมทำงานนะครับคันนี้เบื้องต้นเลยนะเราจะตรวจสอบที่ โค้ด นะว่ามีโค้ดอะไร โชว์ขึ้นมาไหมหรือใช้คอมพิวเตอร์นะตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบไปด้วยกันนะครับผม โอเคนะ เราจะเริ่มต้นตรวจสอบนะครับ
ใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเช็ค
ได้ยินนะครับเสียงแว่วๆนะใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเช็คนะครับ อ่ะต่อไปนะเราจะทำการเช็คโค้ดนะครับตรวจสอบ ตรวจเช็คดูก่อนนะฮะเบื้องต้นนะครับ โอเคนะตอนนี้เราตรวจเช็คตรวจสอบเจอแล้วนะให้ดูใกล้ๆนะครับปึ๊บ ตึ้ง ขึ้นโค้ด บี หนึ่ง บี เจ็ด หนึ่ง นะรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับ ตัวรับรู้อุณหภูมิ นะ Evaporator นะครับประมาณนี้นะที่รู้ๆกันในภาษาช่างก็คือ หางหนูนะครับ หางหนูตู้แอร์มีปัญหานะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ รับรู้อุณหภูมินะ Evaporator นะครับมีปัญหานะครับเราก็จะทำการรื้อหาหางหนูรุ่นนี้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ตัวนี้นะครับเป็น หน้าปัด ธรรมดานะไม่ใช่หน้าปัดดิจิตอลนะ หางหนูก็อยู่ประมาณ กลางๆตู้นะครับผม เราจะให้ทีมงานเรารื้อออกมาดูนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาพูดกันต่อนะสำหรับ การที่หางหนูรุ่นนี้เสียบ่อยนะครับ ก็เกิดจากนี่หนึ่งเลยนะคลัตช์คอมแอร์กินกระแสนะครับ อ่าทำให้นะรีเลย์ทำงานหนักนะครับ และเสื่อมในที่สุดนะเวลา service นะครับ เราจะทำการหนึ่งเลย เปลี่ยนหางหนูนะครับสองเปลี่ยนคลัตช์คอมแอร์นะแล้วก็ ทำการ vacuum เติมยาใหม่นะครับ อ่า เคสของเราก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเราก็จะจัดการซ่อม อ่าให้ เอฟ ซี นะครับผม
อ่าครับผม ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับใน Ford Ranger ที หก ตัวนี้นะครับผม เราสั่งอะไรมาแล้วพร้อมนำเข้าไปใส่นะครับ แล้วก็ จะสั่งชุดคลัตช์นะฮะ มาเปลี่ยนให้นะครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่นะครับ เราจะนำไปใส่ในคอมแอร์นะครับผม เป็นชุดหน้าคลัตช์อ่าตัวนี้เป็น คอยแม่เหล็กอ่าตัวนี้เป็นวูลี่ คอมแอร์ตัวนี้เป็น อ่าหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ครับผม ตัวนี้นะ เราถอดคลัตช์คอมแอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็จะนำตัวใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับผม วิธีการถอดหรือก็ถอดบังลมนะครับ ถอดบังลมออก ถอด ท่อยางหม้อน้ำออกก็จะเห็นคอมแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป นี่นะคลัตช์คอมแอร์นะครับ ก็เดี๋ยว ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ เราเช็คดูพีปั๊ม พีปั๊มของคันนี้ยังหนืดอยู่นะ เราเช็คแล้วนะฮะที่มีปัญหาคือระบบไฟนะฮะ จะมีคลัตช์คอมแอร์แล้วก็ อ่า evaporator นะฮะคือ หางหนูนะฮะตัวจับความเย็นมีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ
One, two, three, come on!
มามานะมาดูด้านในกันนะก่อนจะรื้อเจอ ไอ้เจ้าวาล์ว evaporator นะหรือว่าเซ็นเซอร์ จับความเย็นนะครับ evaporator นะครับ ตำแหน่งของเขาอยู่ ตรงนี้นะ ตรงกลางคอนโซลตรงนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เราประกอบเข้าไปแล้วนะเราจัด อะไหล่ใหม่มานะต้องเป็นอะไหล่แท้นะครับถึงจะหมดปัญหานะไปซื้ออะไหล่เทียมมาใส่ ปัญหาเกิดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวประกอบคอมแอร์เสร็จนะฮะเราก็จะทำการทดสอบทดลองนะครับ ความเย็นของแอร์กันนะครับว่าคันนี้จะเย็นปกติขึ้นมาหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราประกอบ คลัตช์คอมแอร์เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับความเย็นนะเรามาดูด้านในกันนะครับอึ๊บ มาดูด้านในกันนะลองเปิดแอร์ดูก่อนสิทำงานไหม นะครับ พัดลมทำงานนะครับ โอ้ ความเย็นมาแล้วนะครับ เย็นแล้วนะคันนี้ เดี๋ยวเราจะทำการสแกนนะแล้วก็ทำการลบโค้ดที่ตกค้างอยู่ในระบบแอร์นะครับ อ่าแค่นี้ แอร์ก็เย็นขึ้นมาแล้วนะฮะวิเคราะห์ให้ถูกจุดที่ตรงจุดนะครับเวลาซ่อมนะครับ งานเราจะได้ไม่บานปลายนะครับ
เอา
ครับกับงานซ่อมแอร์ใน Ford Ranger คันนี้นะ เปิดไฟหน่อยนะครับมืดนะครับ คือเวลาซ่อมเสร็จนะ ก็ต้องทำการรีเซ็ตใหม่นะครับทุกครั้งนะฮะ ต่อไปรถ รุ่นใหม่ๆนะเวลาซ่อมแอร์ก็ต้องใช้ สแกนเนอร์นะหรือว่าคอมพิวเตอร์นะเข้ามารีเซ็ตระบบกันนะครับ อ่ะถึงเราซ่อมไปแล้วนะก็จะมีโค้ดตกค้างอยู่นะครับ เห็นนะเป็นโค้ดตัวเดิมนะครับ ตัวรับรู้อุณหภูมิหรือ evaporator นะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะทำการรีเซ็ตออกนะครับ ตึง รอสักพักหนึ่งนะครับ โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคันนี้ หนาวเลยนะยิ่งฝนตกด้วยช่วงนี้นะครับ แอร์ยิ่งหนาวยิ่งฉ่ำเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะกับ การรีเซ็ตนะข้อมูลนะไม่มีตกค้างนะครับ สำหรับแอร์ก็โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้เจี๊ยบเย็นฉ่ำนะ หนาวเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ แอร์แรงมากนะครับ จบงานคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกสินะ ไปดูแรงดันดู high side ดูสาย low กันนะครับ ด้านในเรา reset เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดู ด้านนอกกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู ภาพ ออกมาเลยนะครับ แรงดูดอยู่ที่ ประมาณ เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบนะครับ สาย high side แรงดันอยู่ที่ สามร้อยนะครับ ถือว่า ปกตินะครับผม ถือว่าปกตินะครับ ครับ เสร็จแล้วนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษานะ ระบบแอร์ใน Ford Ranger ปีหกคันนี้เป็น รถยนต์ปี สองพันสิบหก นะฮะ ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนะครับ ที่เราทำออกมานะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมนะ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!